เออสบายดีวัสดุทุกคนเนาะทาง Facebook เนาะสภาพเพื่อนเฮาอ่าแล้วก็ทีมงานเนาะทีมงานทีมงานหลายๆคนเนาะได้หาคนเนาะนี่เนาะคือทีมงานเฮา
สบายดี
ได้
มาเด้อมาเด้อ เป็นสถานที่ที่งามแรงเนาะ
แมน
อยากให้ทุกคนได้มาได้มาสัมผัส
แมน
เอ่อ คือผู้มานี่ก็รู้สึกว่าสุดยอดหลายเนาะ อยากให้ทุกคนได้มา คือว่า
แมน
จักหน่อยนี่เราจะไปย่างถ้ำ ไปย่างถ้ำ
แมน
จะมีถ้ำเนาะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มา อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสเนาะ โอเค
ได้แล้วก็มาวันนี้ก็อ่าช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้แหน่เด้อเพราะว่ามาวันนี้ก็ฝนตกเนาะ
เสียงฝนบ่นี่
แม่นคือสิแม่นเด้เราเป็นค่าต้นไม้ซื่อเนาะนี่จะมาเบิ่งต้นไม้ใหญ่เนาะแถวนี้แถวไปทำผืนเนาะคือทางนี้เนาะทางนี้จะพาทุกคนมาเทื่อหน้าถ้ามีโอกาสทั้งจะพาทุกคนมาเที่ยวแถวนี้เลยเนาะเพราะว่าแถวนี้มันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งเนาะแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งที่อ่าเฮ็ดให้วิวธรรมชาติที่สวยๆงามๆหลายเนาะแล้วก็มามาถ่ายให้ทุกคนได้เห็นเนาะได้เบิ่งในถ้ำผืดเนาะว่ามีอ่าแหล่งท่องเที่ยวหลายที่สุดเนาะเอ่อจะเป็นเด้ออ่าพระองค์ใหญ่เนาะพระองค์ใหญ่เนาะนี่เนาะโอเคพระองค์ใหญ่แล้วทุกคนเขาจะพาไปเออเข้าได้บ่ล่ะเข้าไปเบิ่งเนาะเข้าไปเบิ่งทางถ้ำผืดเลยเนาะโอเคไปกันเลยทางนี้เนาะทางไปถ้ำผืดมานี่เนาะถ้าป่าใหม่โอ้ยเย็นดีเย็นเย็นพี่น้องเย็นโอเคทางนี้ป่ะ <laughs> ท่านหูพี่น้อง
เป็นยังไงมา
ออกแล้วก็ลงไปประมาณ สามสี่ขั้นก็ได้
อ้าวไม่ใช่
แล้วจะรู้สึกแบบหายใจฝืด ถ้าลงไปเลิกๆแต่
โอ้ เป็นคันไดลงเลย
นี่นี่นี่ อันตรายห้ามลงถ้ำข้างในบ่มีอากาศ
ถ้าว่าประมาณประมาณสามสี่ห้าโมงเช้านี่ ลงได้ เพราะมีอากาศ
แล้วตอนนี้เด้
มี มันบ่มีอากาศทางลุ่ม
บ่
ฮอดลุ่มเนาะ <laughs> ใจฝืดทานตุกทน
ข้อยลงกับอันนั้นกับอำลานิมิตจนฮอดดุมหั้นน่ะบ่ผืดได้
โอ้ฝืดเด้
ช่วงตอนหกโมง
มันเป็นอากาศติ
บ่ช่วงตอนหกโมง
แม่นหกโมง
ทุกคน ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ถ้ำผืด
เปิดจำสื่อ
ผืด ผืดส้มซื่อรู้สึกว่าลงไปแล้วมันบ่มีอากาศเด้อทุกคนส้มซื่ออีหลีผืดอีหลีหายใจบ่ออกเนาะ ก็คือดังที่ เพิ่นติดไว้เนาะว่ามันอันตรายห้ามลงไป อยากสัมผัสจริงว่าแม่นคือพวกเพิ่นว่าบ่ฝืดอีหลีทุกคนออกมาข้างนอกนี่รู้สึกว่า
อืม
มีบรรยากาศแหน่น้อยหนึ่งเนาะถ้าคนใดที่จะมาระมัดระวังในการมาคนเดียวเนาะบ่อยากให้ลงไปต้องมี คนมาหลายๆคนประมาณนี้เนาะ
อืม
ไปเดี๋ยวเราไปสถานที่แห่งใหม่ <laughs> ฝืด เออโล่ง โอ้สุดยอด หวัดดี อ่าเป็นจั่งใดบางหนึ่งนี่คักบ่
คักหลาย
<laughs> คักหลายเนาะ
ม่วน
ม่วนเป็นจั่งใดบ่ได้ลงซ้ำหายใจปืด
ลงบ่ ลงบ่ฮอดลุ่ม
เออเป็นจั่งใด
มันผืดหลาย
ปืด <laughs> เออ
โดยสบายดีเนาะ คือส่วนตัวของน้องเองชื่อภูเวียง จากประสบการณ์ที่ได้ลงหว่างกี้นี่ไป เขาเอิ้นว่าจั่งใดถ้ำเนาะ
ทำผืด
เข้าไปในถ้ำ ถ้าสิเว้าแล้วบ่ทันได้เข้าซ้ำ เพียงตั้งแต่อยู่ข้างนอกก็รู้สึกแล้วว่าหายใจฝืด และรู้สึกได้เลยว่าสิ่งที่เราได้จากในจุดนั้น บางครั้งนะมันเป็นจุดหนึ่งที่ ถ้าสิเว้าเนาะเป็นจุดที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ว่าได้ แต่สิ่งที่ถอดถอนได้ก็คือ มันรู้สึกว่าอากาศตอนที่เราอยู่นั่น อากาศเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องการสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าบางครั้งนี่คือปัจจุบันเนาะที่เรา
อืม
ดำรงชีวิตว่าซั้นซะ ปกติเราอาจจะเห็นเป็นเรื่องปกติคล้ายๆแบบ เป็นสิ่งที่บ่สำคัญประมาณนี้นะสำหรับอากาศ แต่พอว่าเราไปอยู่ในจุดที่มันบ่มีอากาศปุ๊บเราจะคิดเห็นอากาศนั้นขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นบางครั้งบางสิ่งบางอย่าง การที่เราได้มาเป็นประจำมันอาจจะบ่สำคัญ แต่พอมันกำลังจะหมดไปปุ๊บเราจะเห็นคุณค่าแล้วก็เห็นความสำคัญของมันขึ้นมาทันทีเลย อยากจะฝากเนาะสำหรับสถานที่แห่งนี้ เอิ้นว่าเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่สวยงามและก็ศักดิ์สิทธิ์สามารถมาได้ ซึ่งชื่อวัดนี่ชื่อวัดถ้ำผืดเนาะอยู่ทางเล่างามสามารถเข้ามาได้เลย โอเคก็จะมีส่ำนี้เนาะ
เออ
Laughing.